ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ห้องเรียนอนุบาลของครูบลูค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูบลูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในหน่วยครอบครัวสุขสันต์นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ เราก็มาฝึกสมองสองมือกันก่อนเนาะ ให้เด็กๆจีบหนึ่งข้าง แล้วก็ทำเป็นตัว L หนึ่งข้าง แล้วก็ทำสลับกันไปแบบนี้นะคะ ช่วยกันนับนะ1ถึง10เนาะ ค่อยๆทำนะคะ ไปพร้อมๆกันนะ เริ่มเลยนะ 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้โห ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ เอ๊ะแต่ครูบลูขออีกหนึ่งรอบได้ไหมคะ เอาเป็นนับในใจนะ นับในใจ1ถึง10เหมือนกันนะ นับในใจนะคะ พร้อมนะคะ เตรียมท่าเลยค่ะ จีบ L นับในใจนะ1ถึง10พร้อมกันนะคะ เริ่มนะ โอ้เยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ เป็นการฝึกสมาธิก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนกันนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่นะคะของคนในครอบครัวนะคะ ว่าแต่ละคนมีหน้าที่อะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นนะคะครูมีนิทานสนุกๆนะคะ มาฝากเด็กๆค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานกันก่อนเลยค่ะ เด็กๆจ้าชวนกันมาฟังนิทาน นิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจิตใจ ฟังแล้วนั่งตัวตรง ขอให้คงความนิ่งเอาไว้ นั่งฟังอย่างตั้งใจ และจะได้ใจความเรื่องเอ่ย นิทานเรื่องครอบครัวมีสุข เรื่องโดยวนิดาธนพฤกษ์บดี ภาพโดยพรเนตร อารามมงคลวิชัย บ้านน้อยของฉันมั่นคงแข็งแรงในบ้านทุกแห่งแต่งไว้น่ามอง ฉันช่วยเก็บกวาดสะอาดทุกห้อง ตู้โต๊ะสิ่งของชวนมองอยู่สบาย ครอบครัวของฉันนั้นมีตายายใจดีเหลือหลายมาช่วยดูแล ยังมีอีกหนอ คุณพ่อคุณแม่ คอยดูคอยแล รักและห่วงใย พี่สาวแสนสวยช่วยดูแลน้อง แบ่งปันข้าวของให้น้องทุกคน และมีน้องชายสดใสซุกซน แม้อยู่หลายคนรักใคร่ปรองดอง การอยู่ร่วมกันผูกพันพี่น้องสำคัญคือต้องมีความสามัคคี น้ำหนึ่งใจเดียวกลมเกลียวกันไว้ อาทรห่วงใยมีให้แก่กัน พ่อแม่ว่ากล่าว พี่สาวเตือนกัน ตายายแนะพลัน ฉันน้องฟังจำ ปรองดองสามัคคี มีความสุขล้ำ ทุกวันเช้าค่ำ สำราญจริงเอ่ย นิทานจบแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานของครูบลูสนุกไหมคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ นิทานของเราก็มีชื่อเรื่องว่า ครอบครัวมีสุขนั่นเองนะคะ นิทานเรื่องนี้ มีกันอยู่ทั้งหมดกี่คนคะเด็กๆ สมาชิกของเขามีกี่คนเอ่ย ดูสิ มีทั้งหมด 5 คน แต่ในหนังสือก็จะมีคุณตาและคุณยาย ซึ่งอาจจะมาเยี่ยมใช่ไหมคะ มาดูแลบ้างเป็นครั้งคราวเนาะ ก็จะมีทั้งหมด ช่วยคุณครูนับนะคะ มีคุณพ่อ คุณแม่ พี่สาว พี่สาว แล้วก็น้องชายใช่ไหมคะ แล้วก็มีคุณตาคุณยายอีก2คน รวมเป็นกี่คนช่วยคุณครูนับนะ 1 2 3 4 5 บวกคุณตาคุณยายอีก คุณตา6 คุณยาย7 ครอบครัวนี้มีทั้งหมดกี่คนคะ 7 คนใช่ไหม แล้วเขาก็มีหน้าที่ที่ทำต่างกันไปใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะครูก็จะพาเด็กๆไปรู้จักหน้าที่ของคนในครอบครัวนะคะ ว่าแต่ละคนจะต้องทำอะไรบ้าง และตัวเด็กๆเองจะต้องทำหน้าที่อะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูการ์ตูน เรื่องหน้าที่ของคนในครอบครัวกันค่ะ
พ่อของเรามีหน้าที่สำคัญคือทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวนั่นเองครับ แม่ของเรามีหน้าที่สำคัญคือ ต้องดูแลความเป็นอยู่ของทุกคนในครอบครัวนั่นเองครับ
หน้าที่ของพ่อและแม่นั้นก็อาจจะแตกต่างกันไปนะคะ เช่น บางครอบครัว คุณพ่อและคุณแม่อาจจะออกไปทำงานข้างนอกกันทั้งคู่ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีหน้าที่ต่างๆของตัวเอง น้องๆเองก็มีหน้าที่ตั้งใจเรียนหนังสือ เคารพและเชื่อฟังพ่อแม่และคุณครู นอกจากนี้แล้ว น้องๆยังสามารถช่วยงานบ้านเล็กๆน้อยๆได้อีกด้วยนะคะ เช่น เก็บผ้า ทำความสะอาดบ้านเป็นต้นค่ะ น้องๆจะเห็นได้ว่า หน้าที่ของแต่ละคนในครอบครัวนั้นจะแตกต่างกันไป เช่นพ่อแม่มีหน้าที่ในการเลี้ยงดูลูกและคนในครอบครัว ตายายมีหน้าที่คอยให้คำแนะนำกับลูกหลาน และลูกเองก็มีหน้าที่ในการเคารพเชื่อฟัง ตั้งใจเรียนหนังสือ และช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนั่นเองค่ะ ถ้าทุกคนปฏิบัติตัวตามหน้าที่ของตัวเองได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์แล้ว ครอบครัวของเราจะมีความสุขค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้น้องๆ ก็คงได้รู้ถึงหน้าที่ของตัวเองกันแล้ว ต่อไปก็ได้เวลาของกิจกรรมสนุกๆส่งท้ายกันแล้วค่ะ
ยังไงบ้างคะการ์ตูนของคุณครูสนุกไหมคะ ในการ์ตูนเป็นบอกว่าอะไรคะเด็กๆหน้าที่ของคุณพ่อของคุณแม่ก็จะแตกต่างกันใช่ไหมคะ หรือบางครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ก็จะทำงานทั้งคู่เลย ใช่ไหมแล้วก็จะอยู่เราก็อาจจะอยู่บ้านกับคุณตาคุณยายใช่ไหมคะ แล้วหน้าที่ของเด็กๆก็คือ ตั้งใจเรียนใช่ไหมแล้วก็ช่วยเหลืองานบ้านเล็กๆน้อยๆเท่าที่เด็กๆจะทำได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูก็มีกิจกรรมนะคะให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ นั่นก็คือให้เด็กๆนะคะถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ส่งมาให้ครูบลูด้วยนะ แล้วก็ให้เพื่อนๆดูด้วยเนาะอย่าลืมนะคะถ่ายคลิปวิดีโอและส่งมาให้ครูบลูด้วยนะ เรื่องที่เด็กๆจะต้องถ่ายนะคะ นั่นก็คือ สมาชิกในบ้านของเรามีทั้งหมดกี่คน และมีใครบ้าง และแต่ละคนทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ รวมถึงตัวเด็กๆด้วยนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูบลูก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ YouTube ห้องเรียนครูบลูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ